สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน Hi ทุกคนครับ ผมโตแล้ว ผมกินกาแฟแล้วเนี่ยเป็นไง <laughs> ผมกินกาแฟแล้ว ผมโตแล้วนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน Hi Hi everyone สวัสดีน้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ แสดงดีมากน้องเตโช โอ้ ขอบคุณครับ ผมไม่เคยมาไลฟ์ใน ในนี้เลย เคยสิแต่แบบนานแล้วอ่ะ ก็มีวันแบบวันก่อนๆแบบเผลอกดเข้ามาอะไรเงี้ย สวัสดีครับวันนี้ทำอะไรครับ วันนี้มาเรียนครับผม อุ้ยวันนี้หล่อ โอ้โห วันนี้หล่อขอบคุณนะครับ นี่หล่อครับ ผมเมื่อคืนผมนอน เมื่อคืนผมนอนดึกครับ คือวันนี้ผมก็เลยแบบพึ่งกาแฟใช่ป่ะ เพราะผมแบบ จริงๆกินไม่เป็นนะ จริงๆกินไม่เป็น แต่แบบเหมือนมันมันมาต้องพึ่งอ่ะ ก็แบบ ก็ลองกินดูเนี่ย นี่คือกินมาประมาณร้อยอึกละ <laughs> ร้อยอึกละ ยังไม่ถึงครึ่งแก้วเลย มันกินยากมากอะกาแฟ แต่ก็ต้องยอมไง มันก็ต้องแบบ มันก็ต้องทนอะ แต่ว่ากินแล้วแบบผมรู้สึกตื่นเลยนะ มันตอนแรกง่วง ตอนแรกแบบไม่ไหวแล้วอะ สวัสดีครับทุกคน โฮล่าสวัสดีครับ ใกล้เที่ยงแล้วกินอะไรกินแล้วครับ อีทอะไรยังอ้วนโอ้ผมไม่อ้วนแล้ว ช่วงนี้ผมจะผอมแล้วนะครับ ผมจะผอมแล้ว สุดหล่อกินข้าวยังครับ กินแล้วครับเมื่อเช้า คือผมอะลดความอ้วนนะ แต่เมื่อเช้าอะกินบะหมี่หยกสุกี้ตีน้อย <laughs> บะหมี่หยกสุกี้ตีน้อย ลดความอ้วนกี่โมงก่อน เมื่อวานมาเรียนนี้มากสงสารโอ้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกคน Hello Sharing Team Shira Oh of course of course มัทฉะกินง่ายกว่านะลูก มันมันมีน้ำตาลไหมครับ ผมก็ลองกินดูอันนี้ผมผมก็รู้สึกว่าวันนี้ผมก็อยากลองอะไรใหม่ๆด้วย ตอนแรกๆอะผมมันมันมีช่วงนึงที่ผมกินแล้วผมกินไม่ได้เลย แต่ช่วงนี้ผมว่าแบบถ้าจิบไปเรื่อยมันก็เพลินดีนะ แบบไม่ได้กินทีเดียวจิบไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยผมว่ามันก็โอเคนะ มันแบบมันมันไม่มันไม่แย่เลยอะเอาจริงๆ ใช่ผมว่าจิบไปเรื่อยมันโอเคนะ ไม่แย่เลย วันนี้วันเกิดหนูแฮปหน่อยได้ไหมคะ Happy Birthday นะคะ มีความสุขมากๆนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไปก่อนนะ ไปประชุมก่อน โอเคครับ บ๊ายบาย ขอบคุณนะครับ อ้วนเท่ากับน่ารัก อ๋อ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ อ้วนเท่ากับน่ารัก ผมโตแล้วผมกินกาแฟเห็นไหมเนี่ยผมกินอเมริกาโน่เนี่ย โตยังทุกคน หนูจำได้ ว่าเคยเจอพี่ใน TikTok แล้วฟอแต่ไม่รู้ว่าพี่เป็นดาราอ๋อไม่ไม่ได้เป็นครับจริงๆผมไม่ได้เป็นดาราเลยจริงๆผมอะผมเป็นผมเป็นนักศึกษาผมเป็นนักศึกษาปีหนึ่ง จริงๆผมไม่ใช่ดารานะ <laughs> ทุกคน มาเรียนแล้วครับสุดหล่อครับเรียนครับปิดเทอมมานานครับเพิ่งเปิดเทอมเหงามากอยากเจอเพื่อนแล้ว ไม่ได้เจอเพื่อนเลยจริง ไม่อยากโต <laughs> สรุปแม่มาคือปันใช่ไหมเมื่อวานทุกคนดูแล้วว่าทุกคนว่ายังไงทุกคนว่ามัน คือคือแม่ผมคือปันไหม ทุกคนว่าไง It's my birthday. Can you say happy birthday? Miss thank you. Happy birthday, bro. Happy birthday. Ah, happy birthday. Happy birthday, sister. Happy birthday, sister. Yeah, I hope to enjoy. I love you, Teshow fan from the Philippines. Yeah, I love you too. I love I love you, inter fan Philippines. Yeah, I love you. ขอเมนูข้าวเที่ยงหนึ่งอัน อัตราข้าวเที่ยงเหรอทุกคน วันนี้ผมตั้งใจว่าแบบอยากจะกินแบบ กะเพรานะอันนี้ทุกคนก็ลองลองเรียกเรียกดูครับกะเพราไหม ผมอ้วนจริงๆนะเนี่ย ช่วงนี้คือผมต้องแบบ วันที่สิบสองไม่ได้ไปหาไม่เป็นไรครับ คืออยู่นะทรงผมเดียวกัน คือนะทรงผมเดียวกันเจ็บขาด้วยปะน้องก็บอกกระซิบก็ได้ไม่พี่ไม่บอกใครโอ้อันนี้ไม่รู้เลยครับต้องรอดูดีกว่า วันนี้ทันไลฟ์ลูกชายด้วยโอ้ขอบคุณครับวันนี้ผมลองเปลี่ยนแอคไลน์นะครับอยู่น่ารักกี่โมง โอ้ขอบคุณนะครับนี่ผมผมน่ารักจริงๆเหรอ อ้วนกี่โมงช่วงนี้ต้องต้องเตรียมพร้อมร่างกายนะครับสำหรับ สำหรับ โปรเจกต์ใหม่ เนี่ยเห็นไหมนี่ผมผมบอกผมผมผมบอกเลยนะ ที่โอชิพี่โชเรียนคณะเดียวกันแบบโอ้โหคณะเดียวกันนะตัวติดกันนะครับตัวติดกันตั้งแต่ตอนม สี่ ตัวติดกันตั้งแต่ตอนม สามเลยอะตัวติดกันตั้งแต่ตอนม สามจนตอนนี้ปีหนึ่งก็ยังตัวติดกันอยู่นะครับ ตอนนี้แบบผมเหลือสองแล้วเนี่ยแต่จริงๆผมจะไม่หยุดไลฟ์จนกว่ามันจะเหลือหนึ่งแล้วผมจะไปชาร์จ ให้ให้ spoil spoil อะไรครับ spoil อะไรครับทุกคน ไปซ้อมเมื่อไหร่บาทเออจริงๆก็รอชวนพี่ๆครับ พี่พี่ปังอะไรเงี้ยแบบอยากชวนไปไปซ้อมอยู่อะไรเงี้ย ผมอยากเล่นอยู่นะจริงๆผม เล่นไปเล่นอยู่สวนเบญเจอฝรั่งเพียบเลย ทำไมอะพี่
อ๋องั้นแบ่งฝั่งหนึ่งให้เขานั่งก็ได้ ได้เลยค่ะ
โอ้ผมตกใจหมดเลย สวัสดีครับทุกคน อย่าเพิ่งไปอยากคุยด้วยมา <laughs> ยังไม่ไปไม่ไปยังไม่ไปเฮ้ย Hi Hi Interfan Hi Brazil ละคร ผมบอกผมผมบอกว่าผมกำลังเตรียมตัวสำหรับโปรเจกต์ใหม่แต่มันอาจจะไม่ใช่ซีรีส์ อาจจะไม่ใช่ อะไรอย่างนี้ก็ได้ทุกคนก็ ผมว่าผมผม spoil แค่นี้ผม spoil แค่นี้โปรเจกต์ใหม่อุ้ยแบตแล้วหนึ่ง แบตแล้วหนึ่ง โอ้ยนี่โชคดีมีที่ชาร์จแป๊บนึงนะทุกคนแป๊บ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  ผมบอกว่าผมเตรียมตัวสำหรับโปรเจกต์ใหม่แต่ว่ามัน ก็ผมก็ยังไม่ได้ผมก็ยังไม่ได้บอกว่ามันคืออะไรนะทุกคน เฮ้ยชาร์จไม่ติด my god bro โอ้เข้าแล้ว มันมันต้องตั้งอ่ะแล้วมันตั้งไม่ได้อ่ะไม่เป็นไรถือเรื่อง บอยแบนด์หรือเปล่าโอ้โห ผมผมให้ทุกคนไปคิดเอาเองมันอาจจะเป็นสิ่งที่ทุกคนคิดคิดอยู่แล้วก็ได้หรือว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้ทุกคน Damn พี่เตโชสวัสดีครับเจอกันวันที่สิบสองโอ้เจอกันครับโอ้อันนี้มาแล้วครับวันที่สิบสองเจอกันนะครับ เบอร์เก้าเก้าสีแดงหลอดอ๋อโอ้ยขอบคุณนะครับ ปีนี้ผมกลับไปใส่เบอร์เก้าเก้าแล้วนะปีที่แล้วตอนแรกปีแรกผมใส่เบอร์เก้าเก้าไปแล้วปี ปีสองผมใส่เบอร์ศูนย์ศูนย์ แต่ผมรู้สึกว่าตอนนั้นเบอร์เก้าเก้าผมมันกำลังแบบกำลังดีเลยอะแต่ผมเปลี่ยนมาใส่เบอร์ศูนย์ศูนย์เพราะผมอะกลัวกลัวแบบ กลัวกลัวแบบ กลัวมันกลัวมันซ้ำอะไรเงี้ยแต่แบบว่าสุดสุดท้ายสุดท้ายแล้วก็ใส่เบอร์เก้าเก้ากลับมาใส่เบอร์เก้าเก้าอยู่ดีอะไรเงี้ย <laughs> ทุกคน เก้าเก้าเลขสวยมากโอ้ขอบคุณนะครับ ใช่ผมผมที่ผมเรียกเก้าเก้าอ่ะเฮ้ยผมขอบคุณว่าแบบอันนี้คือชมเบอร์ใช่ไหม <laughs> Spoiler for จี เอ็ม ที วี สองพันยี่สิบหก นะ No I can't I can't I can't spoil เก้าเก้าเลขนำโชคใช่ไหมแต่ปีแรกผมปีแรกผมยิงไม่ได้เลยนะเลขนำโชคอะใช่ไหม ไอ้เก้าเก้าเนี่ยเลขนำโชคผมผมไม่นี่ไม่ได้เลยอะ เฮ้ยสวัสดีครับพี่โอม เฮ้ยสวัสดีครับภูภูมาหรือยังอ่ะเหงาแล้วเนี่ยเตเหงาแล้วนะ พี่จะไปเชียร์เตโชที่สหรัฐอีกอู้ขอบคุณนะครับ ผมหวังว่าผมจะเจอพี่นะ วันอาทิตย์เจอกันนะสุดหล่ออู้พี่มาเหรอครับ ปีนี้เอากี่ลูกดีเดี๋ยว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 ปีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนี่นี่เดี๋ยวขอโชว์ฟอร์มขอโชว์ฟอร์ม โชว์ฟอร์มใหม่ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวไปสนามบาสเดี๋ยวไปอัดวิดีโอโชว์ฟอร์มหน่อยดีกว่า อัดวิดีโอโชว์ว่าตัวเองยิงไม่ลงนะครับ จริงๆผมก็เล่นไม่เก่งหรอกจริงๆผมก็พูดไปงั้นแหละจริงๆผมก็พูดเหมือนผมจะยิงลงอ่ะจริงๆมันก็ผมก็ยิงไม่ลงหรอก อายุเท่ากันเป็นพ่อแม่ได้ไหมอู้ผมเห็นอ่ะคนอายุอายุสิบขวบยังเป็นแม่ได้เลยใช่ไหมสมัยนี้เขาแบบอายุสิบขวบเขาก็เป็นแบบพ่อแม่กันแล้วป่ะใช่ไหมครับทุกคน ผมมีแก้มอ่ะทุกคนแบบแก้มผมแบบมัน มันมีแก้มอ่ะ นี่ผมกินหมดแล้วนะครับทุกคนอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเห็นแบรนด์ไม่ได้ นี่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 แต่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วมันคืออะไรนี่ผมผมนี่ผมกินจะหมดแล้วนะ เห็นไหมผมเก่งไหมผมกินกับผมผมกินกาแฟได้แล้วนะ ทำไมน่ารักขนาดนี้วะโอ้โหขอบคุณครับ ขอแม่นๆเหมือนรอบที่แล้วโอ้ยใช่ไหมครับผมอยากอยากยิงลงนะปีนี้แบบหวังว่าแบบอยาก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 จะดังเลยอ่ะเอาปีนี้แบบอยากอยากได้ลูกดังเลยอ่ะ ใจสั่นแน่เฮ้ยเออเขาบอกกินกาแฟแล้วใจสั่น ใช่ไหมผมไม่ได้ยินคำนี้นานมากกาแฟแล้วใจสั่น จะทำรูปหัวใจไหม อาจจะทำครับปีนี้เดี๋ยวผมจะทำถ้ายิงลงเดี๋ยวผมจะส่งจุ๊บอย่างนี้เลย อยากเป็นมัมหมี่พี่เตโชโอ้ยได้เลยครับมัมหมี่นี่ผมชอบเลยผมยังไม่มีมัมหมี่เลยใช่ไหมผมอยากมีมัมหมี่บ้างอ่ะ พี่ว่าเชื่อเชื่อฮะรอดูรอดูครับรอดูอาจจะมีก็ได้เร็วๆนี้จะมีงานไหม เอ่องานอะไรครับ เร็วๆนี้ยัง <coughs> ยังไม่ยังยังบอกไม่ได้ครับเพราะผมยังไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า ก็ก็รอติดตามนะครับรอติดตามอาจจะมีอะไรให้ทุกคนได้ติดตามเร็วๆนี้ครับผม พี่เป็นมัมหมี่ให้หนูเลยโอ้ขอบคุณนะครับ My birthday is coming soon. Can you say as one happy birthday to น้องเซน Thank you. Happy birthday น้องเซนนะครับ Yeah. Happy birthday น้องเซน Enjoy Enjoy to the world นะ <laughs> เคยได้ยินเพลงนี้ว่า Joy to the world is the เพลงแบบวันคริสต์มาสอะไรเงี้ย ใช่ไหม แม่มาเป็นเพื่อนอ้อม ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวเป็นแบบนี้ให้หน้าโอ้ย ได้เลยครับมัน ตอนนี้ผมอะเท่าที่ผมอะมันจะมีโพแฟน มีโพแฟน ที่เท่าที่ผมแบบเท่าที่ผมรู้นะแล้วจะมีโพแฟน มีมัมหมี มีแค่นี้แหละ ใช่ไหม สองโพปะ เพิ่งดู The Dark Knight จบ จะไม่ต่อยหรอกครับ ผมเป็นคนดี มาร์คเป็นคนดีนะครับ ในเรื่อง แต่ผมอะอ้วนมาเยอะนะ คือผมอะย้อนไปดูรูปตอนที่ผมถ่ายซีรีส์อะคือตอนนั้นผมโคตรแบบ คือหน้าผมแบบแบบตรงเนี้ย คือแก้มเล็กตรงนี้ชัดแบบแบบทุกอย่างอะ ตอนนี้แบบเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วอะ โพป้านับไม่รู้เฮ้ยอยากมีนะครับ ผมอยากมีนะ ผมอยากมีโพญาติโพป้า โพยาย ผมอยากมีทุกโพเลย พี่สาวได้ไหมเออพี่สาวได้ พี่สาวได้ครับทุกคน พี่เห็นนะ สมุดจับเอวมาร์กอ่ะ <laughs> อันนี้จิ้นเลยไหมครับเนี่ย สมุดมาร์กจิ้นจิ้นเลยไหมครับ อย่าต่อยกับพร้อม โอ้ไม่ต่อยครับ ไม่ต่อยไม่ต่อย เอาจริงๆผมว่าจะแบบมาไลฟ์คุยเล่นๆกลายเป็นผมติดลมอีกแล้วอะ จริงๆผมตั้งใจจะมานอนนะ แบบ รีบมาเพื่อมานอน เพราะว่าผมผมนอนน้อย มันก็ไม่ได้น้อยขนาดนั้นหรอก แค่นอนดึกเอางี้ดีกว่า ใช้ผมใช้คำเวอร์ไปแล้วแหละ จริงๆคือผมนอนดึกเมื่อคืนผมนอนประมาณเที่ยงคืนกว่าๆตื่นแปดโมงอะไรเงี้ย มันแบบมันก็ สวัสดีครับ เตโชไม่เข้ามอเหรอเพื่อน ตอนนี้อยู่มอครับ เพื่อน แต่ว่ายังไม่ได้มียังไม่ได้เรียนเลย ขอให้สองพันยี่สิบหกเป็นปีของเตโชนะครับ อุ้ย ขอบคุณนะครับ พายระแวงผิดคนเวอร์ ต้องระแวงสมุดนะ รุ่นเดียวกันโพไหนคะ โพเพื่อนครับ รุ่นเดียวกันโพเพื่อนครับ ตาแก้มป่องแล้ว เออ ไฮไฮ Mark from Dark is โอ เอส เอ็ม What is โอ เอส เอ็ม เดี๋ยวเราไปดูเตโชเล่นบาสนะ อุ้ย มานะครับ อยากเจอจริงๆเลยทุกคน อยากเห็น อยากเห็น partner เตโชแล้ว ผมเล่นคนเดียวครับ ผมคนเดียว ผมคนเดียวคือเรื่องเดียวเนี่ย คนเดียวเลย ดำเนินเรื่องคนเดียว พูดคนเดียว คุยคนเดียว เล่นคนเดียว อย่างเงี้ย ทุกคนดูไหม เที่ยงหากินข้าวนะ ได้เลยครับ ผมคิดอยู่ ผมอยาก ผม ผมคิด สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ ผมคิดอยู่ว่าผมจะกินอะไร ผมกินกาแฟไปแล้วเนี่ย ทุกคน ผมจะเล่าอะไรให้ฟัง เมื่อวานเห็น เมื่อวานเห็นฉากมาม่าแล้วใช่ไหมทุกคนที่ผมกินมาม่า เห็นแล้วใช่ไหมทุกคน ตอบผมหน่อย ทุกคนเห็นฉากที่ผมกินมาม่าแล้วใช่ไหมทุกคนเมื่อวานในเรื่อง กินมาม่าทุกคน เห็นยัง เห็นนะครับ เห็นแล้วให้มาม่าสีดำใช่แสดงว่ามันออกไปแล้ว ผมกลัวยังไม่ออกแล้วผมเผลอพูด แต่ว่ามันออกไปแล้วแหละ มันผมเห็นแล้วอะ ผมกินมาม่าสีดำ สิ่งที่ยากที่สุดคืออะไรรู้ไหมทุกคน กิน ให้ทำหน้าอร่อยที่สุด นี่คือโจทย์สิ่งที่ยากสำหรับซีนนี้ คือมันไม่ใช่ว่ามาม่าไม่อร่อยนะ แต่คือมันเขาเรียกว่ามันมันมันเกร็งอะมันเกร็งอะแบบว่าแบบ แบบคือกินมาม่า คือ แบบคนไทยอ่ะเรารู้อยู่แล้วอ่ะว่าคือมาม่าคือมันเป็นแบบอะไรที่มันโคตรอร่อยเลยแหละมาม่านึกออกปะผมว่าร้อยทั้งร้อยมีแต่คนชอบทุกคนรู้ว่าแบบว่ามันอร่อย ผมกินอ่ะ แต่คือปกติคนเราอาจจะกินแค่แบบ ซูดอะไรเงี้ยปกติใช่ปะ แต่เนี้ยคือกินแล้วต้องทำทำหน้าให้อร่อยที่สุด ผมก็แบบ มันโคตรยากอ่ะคือมันไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะแต่มันยากมากในการที่จะทำหน้าให้อร่อยที่สุดอ่ะ ทุกคนผมจะร้องเพลงให้ฟัง ถ้าเป็นถ้าเป็น inter fan น่าจะไม่เข้าใจแต่ถ้าเป็นคนไทยนี่น่าจะเคยน่าจะเข้าใจนะเดี๋ยวผมจะร้องเพลงให้ฟัง เพลงนี้มีชื่อว่าเหนื่อยนักก็พักนิด มาเติมชีวิตให้อิ่มเอม อร่อยสไตล์กันเองแบบเต็มที่มาให้รางวัลชีวิตเราก็ต้องคิดถึงมื้อดีๆเราเลือกมากันที่นี่สุกี้ตีน้อยนี่เป็นไงทุกคน ทุกคนถ้าสมมติว่ามีแบบเขามากินข้าวผมอาจจะต้องไปนะทุกคนคือผมก็ไม่อยากรบกวนเขาอะผมผมแบบผมกลัวเขาจะมองว่าผมแบบเป็นบ้าแบบนั่งนั่งพูดคนเดียวอะไรเงี้ยแล้วเขากินข้าวแล้วเขามองผมอย่างเงี้ย <laughs> ทุกคน Hi from Australia. Oh, really? From Australia. Hi Australia. ฉันจูบโทรศัพท์ตอนคุณเข้ามาใกล้ฉันมันโดนหน้าผากคุณหรือเปล่าโอ้โหเต็มเต็มเลยครับ ผมว่าเพลงมันเพลงมันแบบเพลงมันปั่นดีอะใช่ไหม ผมแต่ผมแล้วผมจะร้องให้ในนักก็พักนิดมาเติมชีวิตให้อิ่มเอมอร่อยสไตล์กันเองแบบเต็มที่มาให้รางวัลชีวิตแล้วก็ต้องคิดถึงมื้อดีๆแล้วเลือกมากันที่นี่สุกี้ตีน้อย อร่อยกับมื้อที่เท่ ได้สบาย เออมาได้บ่อย ผมจำไม่ได้แล้วแต่ผมจำได้ประมาณเนี้ย รีวิว The Dark Knight is อี พี ห้าก็อย่างที่ทุกคนเห็นครับ อืมมี พี่เซนเขาชื่อเซนพี่เซนพี่เซนมาเล่นเป็นแม่ผมอะไรเงี้ยก็ อย่างที่เห็นนะครับก็สนุกนะเกมนั้นก็โอเค แต่เหมือนมันยังไม่ถึงยังไม่ถึงจุดที่แบบว่าที่ได้ลุ้นต่อนึกออกไหมทุกคนมันคือมันกำลังจะดีแล้วแต่มันต้องไปลุ้นต่อที่ อี พี หก How do you feel after joining Lightning Cheetah team? Uh, good, good. Because I need to play basketball with พี่มาร์ค
หนูนะ
ทุกคนครับ
นั่งโต๊ะพี่วันใหม่ก็ได้ชาร์จแบตได้
ได้พี่วันใหม่ เดี๋ยวผมไปครับ พี่เขาจะมากินข้าวเหรอครับ
ใช่
โอเคได้พี่
แล้วหนูไปนั่งโต๊ะพี่วันใหม่นะ
แล้วผมกินด้วยได้ไหม <laughs> ผมพูดเล่นผมพูดเล่นครับ
เอาอะไรไหมล่ะเดี๋ยวพี่วันใหม่ทำ
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปแล้วครับ
ไปไหนอ่ะ
ก็ไปนั่งโต๊ะพี่วันใหม่ครับ
อ่ะ
โอเคครับ ทุกคนครับ ได้ครับ นี่เป็นไง เป็นไงทุกคน ทุกคนครับ ผมไปแล้วนะ บ๊ายบายทุกคน แม่ผมโทรมาแล้ว บ๊ายบายครับ บ๊ายบายทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ จุ๊บๆ